สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงหรือว่าปีมังกรไม้นะคะคุณผู้ชมซึ่งก็มีหลากหลายข่าวคราวความเคลื่อนไหวหลายอย่างนะคะที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนะคะหรือว่าจะเป็นข่าวการถูกทำร้ายกลางวงแถลงข่าวของผู้นำฝ่ายค้านเกาหลีใต้อย่างอีแจมองนะคะแล้วก็ข่าวของสมเด็จพระราชินีมาร์เกเทอร์ที่สองแห่งเดนมาร์กซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในยุโรปจะสละราชสมบัติในวันที่ สิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะเริ่มต้นกันที่คำอวยพรจากท่านนายกเศรษฐากันก่อนเลยนะคะ โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เวลาประมาณเที่ยงคืนนิดๆนะคะคุณผู้ชม นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวคำปราศัยเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอวยพรส่งความปรารถนาดีถึงประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะโดยมีข้อความดังนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเป็นปีที่ประเทศไทยกำลังอยู่ระหว่างการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจและสังคม เตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่ยุคเพื่อชดเชย เก้า ปีที่ประเทศไทยเราสูญเสียโอกาสไปหลากหลายอย่างตั้งแต่ก่อนรับตำแหน่งผมเห็นใจและเข้าใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในหลายๆเรื่องจึงได้เร่งรัดออกมาตรการต่างๆเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขมากยิ่งขึ้นนี่คือโจทย์สำคัญที่พวกเราทุกคนทั้งข้าราชการบุคลากรหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและประชาชนทุกคนล้วนหวังที่จะทำให้สำเร็จพัฒนาประเทศไทยของเราให้เจริญรุ่งเรืองเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลากหลายส่วนโดยเฉพาะในช่วง หนึ่งร้อย วันกว่าๆหลังจากที่ผมเข้ารับตำแหน่งผมได้เร่งผลักดันนโยบายเร่งด่วนต่างๆออกมาและลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อไปพบไปรับฟังปัญหาความอึดอัดของพี่น้องประชาชนในทุกๆภาคไม่ว่าจะไปที่ไหนผมก็จะได้รับ การต้อนรับที่อบอุ่นเสมอ และผมรู้สึกขอบคุณประชาชนทุกคนที่มาต้อนรับ มาให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์ และผมตั้งใจแก้ปัญหาทำงานเพื่อประชาชนต่อไป หากถอยมาดูภาพใหญ่นอกจากนโยบายเร่งด่วนที่ผมกล่าวไปแล้ว ผมก็เริ่มดำเนินนโยบายที่จะวางรากฐานระยะกลาง และระยะยาวเพื่อสร้างรากฐานให้กับอนาคตที่ดีกว่าให้ลูกหลานของพวกเราทุกคนต้องขอให้เครดิตทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมทำนโยบายให้เห็นผลได้จริงในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาดความช่วยเหลือจากภาคประชาสังคม บุคลากรภาครัฐ ข้าราชการ ภาคเอกชนที่ช่วยกันทำนโยบายให้เห็นผลได้จริง แม้ว่าในบางครั้งงานที่ผมได้เร่งดำเนินการ ก็เป็นงานที่เพิ่มเติมเข้ามาจากภาระที่ท่านมีอยู่แล้ว และทุกท่านก็ตั้งใจร่วมกันทำงานอย่างหนักเพื่อประชาชนผมก็ขอเป็นตัวแทนประชาชนขอขอบคุณทุกท่านครับที่ทำให้ความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเกิดขึ้นได้จริงในระยะเวลาอันรวดเร็ว ขอบคุณและขอให้ทุกภาคส่วนทุกคนยังคงทำงานอย่างตั้งมั่น ดำรงไว้ซึ่งขวัญและกำลังใจที่ดีในปีถัดๆไปเพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับอีกภาคหนึ่ง ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และอาสาสมัครทุกคนที่ปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็ง รวมทั้งดูแลและช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องชาวไทย ผ่านพ้นจากเหตุการณ์ต่างๆตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เราจะก้าวสู่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นับได้ว่าเป็นปีแห่งความก้าวหน้าอย่างแท้จริงด้วยพลังกายพลังใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังความสุขและความและก้าวของความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตของพี่น้องชาวไทยทุกคน ผมขอให้ทุกคนเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยจิตใจที่อิ่มเอมไปด้วยความสุขความสดชื่นและใช้ช่วงเวลาอันมีค่านี้เฉลิมฉลองกับครอบครัวญาติมิตรอย่างอบอุ่นและมีความสุขพร้อมทั้งขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนและขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในสุภวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์ จำนงสิ่งใดจงสำริดดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า แก่ปวงพสกนิกรชาวไทยตราบกาลนานสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และนี่คือคำปราศัยและคำมั่นสัญญาของท่านนายกนะคะ เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สำหรับในโอกาสที่จะ ขึ้นปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้กระผมขออนุญาตอาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดที่ชอบที่ควรด้วยจารีตคันนองคลองธรรมแล้วก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกประการและก็จังหวัดสงขลาเองก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือจากทั้งส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาเพื่อให้จังหวัดสงขลาอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราได้มีความพัฒนายั่งยืนสถาพรสืบไปครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระผมนายมหามะพิศกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลา ประสบแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง ขอให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรง พลานามัยที่สมบูรณ์ ประการที่สอง ขอให้มีสุขภาพจิตที่ดี มีความสุขตลอดไปตลอดปีนะครับ ประการที่สาม ขอให้มีความเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ
ค่ะกลับมากับรายการ เอ็ม บี ที South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ มาที่ควันหลงเทศกาลปีใหม่นะคะ คุณผู้ชมนอกจากบรรยากาศการฉลองในประเทศไทยแล้วนะคะ ที่คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นในรายการยินดีมีเรื่องไปนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการเฉลิมฉลองปีใหม่ในหลายๆเมืองทั่วโลก มาเริ่มต้นกันที่ความยิ่งใหญ่กันที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี นะคะ ที่รัสอัลไคมาค่ะ ที่มีการทำลายสถิติ Guinness World Record สอง รายการด้วยกันค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการแสดงดอกไม้ไฟนะคะ แล้วก็โดรนยาว แปด นาทีค่ะ ซึ่งก็เป็นการแสดงดอกไม้ไฟลอยน้ำในครั้งนี้นะคะ เป็นการแสดงที่มีระยะทางยาวที่สุดด้วยประมาณ ห้าจุดแปด กิโลเมตร แล้วก็มีการแสดงโดรนนะคะ มีความยาวรวมๆ สอง กิโลเมตรเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการแสดงครั้งนี้เนี่ยเป็นการนำเสนอเทคนิคที่แหวกแนวนะคะ โดยผสมผสานระหว่างโดรน แอล อี ดี นะคะ จำนวน หนึ่งพั ห้าสิบ ลำ และดอกไม้ไฟลอยน้ำที่ยิ่งใหญ่อลังการประกอบด้วยเสียงดนตรีนะคะ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของรัสอัลไคมาไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายนะคะ ทะเลและภูเขา จากการแสดงสุดยิ่งใหญ่อลังการในครั้งนี้เนี่ยทางหน่วยงานพัฒนาการท่องเที่ยวรัสอัลไคมาได้เปิดเผยว่ามีผู้คนกว่า ห้าหมื่น คนนะคะมารอดูการเฉลิมฉลองครั้งนี้นะคะรากีฟิลิปนะคะประธานหน่วยงานพัฒนาการท่องเที่ยวรัสอัลไคมาได้กล่าวว่าการทำลายสถิติ Guinness World Record อีก สอง รายการเนี่ยได้ปูทางไปสู่ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองอันน่าจดจำต้องบอกว่าที่นั่นเนี่ยสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับเทศกาลที่ ยู เอ อี นะคะเลื่อนผ่านจากตะวันออกกลางนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปที่ยุโรปกันบ้างนะคะอันนี้คือยิ่งใหญ่ไปแล้วสำหรับ ยู เอ อี นะคะมาที่การเฉลิมฉลองที่สุดแสนจะคลาสสิกนะคะคุณผู้ชมใช่แล้วค่ะที่ฉันพูดถึงการฉลองปีใหม่พร้อมกับเสียงตีระฆังที่หอนาฬิกาบิ๊กเบนที่สหราชอาณาจักรนะคะซึ่งผู้คนนับหมื่นจากทั่วทุกสารทิศแห่แหนกันมารวมตัวกันนะคะฝ่าลมหนาวเพื่อมาชมการแสดงพลุดอกไม้ไฟส่งท้ายปีเก่าที่สวยงามในลอนดอนนะคะเรียกได้ว่าริมแม่น้ำเทมส์ใกล้กับลอนดอนอายนั้นแน่นขนาดไปด้วยผู้คนจนแทบไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวซึ่งเขาบอกว่านักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยคุณผู้ชมมารอกันตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะซึ่งพอใกล้จะถึงช่วงนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ผู้คนเนี่ยต่างก็โห่ร้องตะโกนนับถอยหลังกันกึกก้องนะคะก่อนที่เสียงระฆังของนาฬิกาบิ๊กเบนจะดังขึ้นในเวลาเที่ยงคืนพร้อมกับดอกไม้ไฟ หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกนะคะด้วยความยาวกว่า สิบสอง นาทีค่ะที่การจัดแสดงนี้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นการจัดแสดงในธีมของ London a Place for Everyone นะคะก็คือจะเป็นข้อความแบบนี้เลยซึ่งก็แปลว่าลอนดอนที่สำหรับทุกๆคนนะคะรวมถึงเครื่องหมายปีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์นะคะแล้วก็มีการฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของ เอ็น เอช เอส นะคะแล้วก็การฉลอง สิบ ปีค่ะของกฎหมายการแต่งงานของคู่สมรสเพศเดียวกันนะคะในอังกฤษแล้วก็เวลส์ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีการแสดงดนตรีนะคะของวง Spice Girl นะคะแล้วก็ Louis Armstrong แล้วก็ดูอาลิปาด้วยนะคะ กลับมาที่ทวีปเอเชียกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะกับการแสดงโดรนที่ยิ่งใหญ่อลังการค่ะอยู่ที่ หาดกวางอันรีที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งการจัดโดรนต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเกือบจะไม่ได้จัดแสดงนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคในเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารค่ะคุณผู้ชมส่งผลทำให้แผนการจัดแสดงโดรนในช่วงเที่ยงคืนนั้นต้องถูกยกเลิกในช่วง สามสิบ นาทีหลังจากเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วด้วยนะคะจนทำให้นักท่องเที่ยวกว่า สี่หมื่น คนที่มารวมตัวกันที่หน้าชายหาดกวางอันรีต้องกลับบ้านด้วยความผิดหวังแบบสุดๆนะคะแน่นอนละค่ะว่าคนที่ตั้งใจเดินทางมาถึงที่ปูซานเพื่อที่จะมาชมการแสดงโดรนที่น่าตื่นตาตื่นใจเนี่ยต้องรู้สึกไม่พอใจอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่ดูแลโดรนก็เลยให้คำมั่นสัญญาว่าจะจัดการแสดงโดรน สองพัน ลำเฉลิมฉลองปีใหม่ในวันที่ หนึ่ง มกราคมอีกครั้งนะคะแล้วจะเป็นการแสดงที่น่าประทับใจอย่างแน่นอนนะคะสิ่งที่น่าเสียดายก็คือการแสดงโดรนที่กวางอันรีเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆเป็นการแสดงที่โด่งดังมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึง แปดหมื่น คนเลยทีเดียวนะคะแต่พอมีการยกเลิกกลางอากาศแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาชมการแสดงเนี่ยหายไปเกือบครึ่งนะคะใน X มีนักท่องเที่ยวหลายคนเลยที่แสดงความไม่พอใจนะคะเกี่ยวกับความผิดพลาดทางเทคนิคในครั้งนี้นะคะบ้างก็ว่าเนี่ยฉันจ่ายเงินไปเยอะมากเลยนะเพื่อที่จะมาดูการแสดงโดรนที่นี่หรือบางคนก็โวยวายว่ารอการแสดงโดรนอยู่จนไม่ได้นับถอยหลังปีใหม่นะคะคือรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็เลยช่วงเขาดาวปีใหม่ไปเสียแล้วนะเขาบอกว่าเลื่อนก็รอรอไปรอมา สามสิบ นาทีก็ยังไม่ได้แสดงสุดท้ายยกเลิกเฉยเลยนะคะแต่ก็ถือว่ายังดีนะคะคุณผู้ชมที่สามารถจัดการแสดงได้นะคะในช่วงหัวค่ำของวันที่หนึ่งนะคะก็คือยังอยู่ในช่วงปีใหม่พอดีแหละนะคะก็ยังพอจะมีนักท่องเที่ยวหลงเหลืออยู่บ้างนะคะเรียกได้ว่าถึงจะมาช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่มานั่นเองนะคะอย่างน้อยนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้เช็คเอาท์ห้องพักในวันที่หนึ่งนะคะยังพอได้ชมความประทับใจในปีนี้อยู่บ้างนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
วันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านได้มีความสุข มีความเจริญ มีความก้าวหน้า มีความสมหวังในทุกเรื่องในทุกประการ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในห่วงนี้เป็นห่วงที่อาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวกลับภูมิลำเนา ไปหาเพื่อนไปหาญาติก็ขอให้โปรดระมัดระวังด้วย แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นครับ ในขณะนี้เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเอง สุขภาพของคนใกล้ชิดของครอบครัวให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดอยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ คาดหวังสิ่งใดก็ได้สมมาตรปรารถนา ให้มีความสุขและก็มีความเจริญในทุกด้านครับขอบคุณมากครับ
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ ดิฉันเชื่อว่าช่วงก่อนจะเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะคุณผู้ชม คนไทยหลายคนเนี่ยให้ความสนใจกับข่าวนี้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือข่าวการต่อสัญญาของน้องลิซ่านะคะ ซึ่งบอกตรงๆว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คาใจแฟนๆกันมานานหลายเดือนนะคะ เพราะว่า วาย จี ก็ไม่ชัดเจนสักทีนะคะว่าตกลงจะต่อหรือไม่ต่อกันแน่นะคะ บอกแต่ว่าอยู่ในช่วงของการพูดพูดคุยอยู่แบบนั้นแหละ จนสุดท้ายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็ได้มีการแถลงออกมานะคะว่าไม่ใช่แค่น้องลิซ่าคนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะไม่ต่อสัญญากับ วาย จี แต่ว่าเป็นทั้งสี่สาวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีซู โรเซ่ เจนนี่ และลิซ่าทุกคนจะไม่ต่อสัญญาในเรื่องของงานโซโล่หรือว่างานเดี่ยวนั่นเอง โดยทั้งสี่สาวจะยังคงทำกิจกรรมของวงต่อไป แต่ว่างานเดี่ยวเนี่ยขออิสระกันแล้วกัน คือสรุปง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าทั้งสี่สาวยังคงเป็น BLACKPINK อยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ พวกเธอเนี่ยยังอยู่กับ วาย จี ในฐานะของ BLACKPINK นะคะ กิจกรรมอะไรก็ตามที่ต้องรวมตัวกันในฐานะวง BLACKPINK ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าซิงเกิลอะไรก็แล้วแต่พวกเขาจะมารวมตัวกัน แต่ว่าในเรื่องของงานเดี่ยวของทั้งสี่สาวเนี่ยเขาจะขออิสระนะคะ ก็คือไปดูแลตัวเองแล้วก็เลือกงานเองนั่นเองนะคะ อย่างเจนนี่เนี่ยเขาก็ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าจะก่อตั้งบริษัทของตัวเองนะคะ ที่ชื่อว่า โอ เอ ย่อมาจากว่า Art Atelier นะคะ ก็จะดูแลในเรื่องของโปรเจกต์งานเดี่ยวของตัวเองโดยเฉพาะนะคะ ถามถึงความเห็นของแฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกยังไงกับแถลงการณ์นี้เขาบอกว่าแฟนๆมีความสุขมากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจากความสำเร็จของน้องลิซ่าที่มีอยู่มากมายหลายสถิติในปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งเร็วที่สุดของ Spotify หรือว่าจะเป็นเพลงแรกของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify นั่นก็คือเพลง Money นั่นเองนะคะ หรือที่น่าภูมิใจสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือการที่น้องลิซ่าได้เป็นศิลปิน K-pop คนแรกที่ได้รับเลือกให้เข้าทำเนียบ Asian Hall of Fame ในปี สองพันยี่สิบสาม ในฐานะไอคอนทางวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ที่น่าตื่นเต้นอีกสถิติหนึ่งก็คือยอด Follow Instagram ของน้องนั้นปัจจุบันทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน follow ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าลิซ่าและลิสามโนบาลไม่ใช่แค่ศิลปินระดับเอเชียอีกต่อไปแล้ว แต่เธอคือบุคคลผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกนะคะ และเชื่อว่าในเรื่องของงานเดี่ยวของน้องลิซ่าก็จะต้องมีอีกหลายโปรเจกต์เลยคุณผู้ชมที่น่าจะเซอร์ไพรส์แฟนๆในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอนนะคะ โดยล่าสุดของล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมก็มีข่าวลือค่ะออกมาว่าการที่น้องลิซ่าไปปรากฏตัวที่ปารีสบ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นเพราะเธอกำลังมีโปรเจกต์ถ่ายทำซีรีส์ The Walking Dead ต่างหากนะคะ ซึ่งตารางการเดินทางของเธอนั้นตรงกับตารางการถ่ายทำซีรีส์ของ Daryl Dixon เลยนะคะ อีกทั้งน้องลิซ่ายังปรากฏตัวในเกม ยู ซี แอล นัดเปเชพบกับ นิวคาสเซิล นะคะกับ Norman Reedus นะคะ นักแสดงจาก The Walking Dead อีกด้วยนะ ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าน้องลิซ่าอาจจะมาร่วมโปรเจกต์นี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ได้มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะคะ ว่าน้องลิซ่าจะร่วมโปรเจกต์นี้จริงๆหรือเปล่านะคะ เรื่องของงานต่างประเทศเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่คอนเฟิร์มนะคะ แต่ว่างานในไทยเนี่ยก็มีแว่วมาบ้างเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีค่ะ กรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติก็ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการผลักดันนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยใน สิบเอ็ด สาขานะคะ โดยหนึ่งในสาขาที่จะผลักดันก็จะเป็นทางด้านของสาขาดนตรีไทยนะคะ ผู้ที่มีความรู้ทางด้านดนตรี แล้วก็เป็นฮีโร่ในด้านดนตรีให้กับคนอื่นๆนะคะ คุณผู้ชมโดยยกตัวอย่างที่โดดเด่นก็คือน้องลิซ่าและลิสามโนบาลเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์นะคะ โดยเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีศิลปินแบบนี้อีกเยอะนะคะ สะท้อนจากไอดอลในเกาหลีใต้ที่เป็นคนไทยนะคะ หลากหลายคน ประเทศไทยเรามีทุนอยู่แล้วหากรัฐบาลพร้อมที่จะเริ่มต้น ภาคเอกชนก็พร้อมลุยด้วยนะคะ โดยได้หารือนะคะกับเอกชนบางกลุ่มแล้วว่าจะผลักดันให้อุตสาหกรรมดนตรีออกไปสู่ตลาดโลกมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการวางแผนที่จะประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์ไทยผ่าน brand ambassador นะคะ ซึ่ง brand ambassador ที่วางไว้เบื้องต้นก็คือน้องลิซ่านั่นเองนะคะ นอกจากเรื่องของดนตรีแน่นอนในเรื่องของสายงานภาพยนตร์เนี่ยประเทศไทยเราก็มีสัญญาณบางอย่างกลับมาแล้วนะคะ สะท้อนกับผลงานภาพยนตร์ที่ทำรายได้ร้อยล้านอย่างสัปเหร่อนะคะ ที่ทะลุ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งภาพยนตร์นี้ก็คือเป็นหนึ่งในพาหนะที่จะนำพาซอฟต์พาวเวอร์อื่นๆตามไปด้วย รวมถึงอาหารไทยแล้วก็มวยไทยด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ทุกช่วงเทศกาลหลายคนเดินทางกลับบ้าน ปีใหม่ปีนี้เปลี่ยน เจ็ด วันอันตรายให้เป็น เจ็ด วันแห่งความสุขของครอบครัว ด้วยมาตรการ สาม ดี Drink Don't Drive ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้ค่ะอยากจะเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยอะไรที่มันฟังดูเป็นมงคลสักนิดหนึ่งนะคะก็คืออะไรที่มันเป็นนิรันดร์นั่นเองนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่แปลกๆที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ชื่อว่าน้ำตกเปลวเพลิงนิรันดร์นะคะที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะเป็นน้ำตกเล็กๆค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ในสวนเชสนัทริชนะคะที่เรียกว่าน้ำตกเปลวเพลิงนิรันดร์ก็เพราะว่าบริเวณด้านล่างของน้ำตกนะคะคุณผู้ชมจะมีเปลวไฟซ่อนอยู่ข้างใต้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเปลวไฟแบบนี้นะคะถามว่าเปลวไฟนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเกิดจากปรากฏการณ์อะไรกันแน่นะคะเกิดจากปรากฏการณ์ง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือมีก๊าซธรรมชาติรั่วไหลที่ใต้น้ำตกค่ะคุณผู้ชมจนเกิดเป็นไฟไหม้นะคะแล้วก็เป็นเปลวไฟแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเปลวไฟนี้เนี่ยจะนิรันดร์ซะทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคือชื่อเป็นชื่อเปลวไฟนิรันดร์จริงค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ไม่ได้ติดตลอดขนาดนั้นค่ะในความเป็นจริงเนี่ยไฟที่ใต้นั้นก็คือมีดับบ้างเป็นครั้งคราวนะคะซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินผ่านมาแล้วเห็นว่าไฟดับเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะเอาไฟเนี่ยเข้าไปจุดข้างในนะคะก็คือเหมือนไปต่อไฟให้มันยังคงติดอยู่แบบนั้นนั่นเองเขาบอกว่าเมื่อคุณเข้าใกล้น้ำตกนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้กลิ่นที่มันเหมือนกับไข่เน่าอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีก๊าซรั่วออกมานะคะก็คือกลิ่นเนี่ยจะชัดเจนมากๆเลยแล้วก็กระทบจมูกทันทีเลยเมื่อเข้าไปใกล้นะคะก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นของก๊าซธรรมชาติที่มันรั่วออกมานะคะคือรั่วออกมาจากบริเวณชั้นหินด้วยนะคะโดยก๊าซนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่างการสลายตัวของสารอินทรีย์ภายในชั้นหินนะคะที่อยู่ภายใต้แรงกดดันนะคะแล้วก็จะถูกดันออกมานะคะผ่านรอยแตกแล้วก็ชั้นหินที่หลวมๆนะคะซึ่งรอยแยกขนาดใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมก็คืออยู่ภายในน้ำตกเปลวเพลิงนิรันดร์นั่นเองนะคะคือจะมีรอยแยกเยอะแยะแหละคุณผู้ชมแต่ว่าข้างใต้นั้นเนี่ยจะมีรอยแยกที่ใหญ่ที่สุดก็คือตรงใต้อุโมงค์เล็กๆนั่นเองนะคะคือจะเห็นเป็นถ้ำเล็กๆเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งลักษณะพิเศษก็คือว่าถ้ำนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะป้องกันการซึมของก๊าซจากน้ำที่ตกลงมารวมถึงลมด้วยนะคะทำให้ สามารถที่จะรักษาเปลวไฟเอาไว้ได้นั่นเองไฟก็เลยจะติดตลอดนะคะพูดถึงตัวน้ำตกนี้นะคะคุณผู้ชมปริมาณของน้ำเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำฝนนะคะโดยปกติเนี่ยจะไหลเฉพาะในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าฤดูหนาวก็มีไหลค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าฤดูหนาวเนี่ยจะไม่มีน้ำสักทีเดียวนะคะคุณผู้ชมก็คือจะแข็งตัวแบบนี้เลยนะคะอย่างที่เห็นก็คือฤดูหนาวก็ยังมีน้ำอยู่บ้างนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นฤดูฝนเนี่ยก็คือจะเห็นน้ำที่ชัดมากกว่านะคะจะมีความสูงสามสิบฟุตนะคะส่วนเจ้าถ้ำเล็กๆที่เห็นแล้วก็มีไฟติดนะคะคุณผู้ชมจะอยู่สูงจากพื้นลำห้วยห้าฟุตนะคะทางด้านขวาของน้ำพุเนี่ยก็มีน้ำพุที่เป็นก๊าซธรรมชาตินะคะที่สามารถจุดไฟได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคือตรงข้างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีก๊าซธรรมชาติที่รั่วออกมาได้เหมือนกันสามารถเอาไฟเนี่ยไปต่อให้มันลุกขึ้นได้นะคะก็คือสามารถที่จะสร้างเปลวไฟสูงถึง สี่ถึงแปด นิ้วเลยทีเดียวนะคะเมื่อน้ำเยอะๆเข้าเนี่ยคุณผู้ชมน้ำก็จะท่วมบริเวณถ้ำนะคะก็จะปกคลุมเปลวไฟนะคะก็คือจะกลายเป็นเหมือนโคมไฟเลยลักษณะเนี่ยก็จะเหมือนโคมไฟเลยนะคะแสงเนี่ยจะสวยมากๆเลยแต่ว่าอันนี้เรายังไม่เห็นภาพที่ถ่ายมาเท่าไหร่นะคะส่วนเรื่องที่ว่าก๊าซที่อยู่ข้างในน้ำตกเนี่ยเป็นของธรรมชาติหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าใครเอาก๊าซไปใส่ไว้หรือเปล่าต้องบอกว่ามีการศึกษาของนักธรณีวิทยานะคะจากมหาวิทยาลัย อินดีแอนนาบลูมิงตันค่ะจากสถาบันธรณีฟิสิกส์แห่งชาติอิตาลีแล้วก็สถาบันธรณีฟิสิกส์และภูเขาไฟแห่งชาติเมื่อปี สองพันสิบสาม นะคะเขาศึกษามาได้ว่าก๊าซธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่น้ำตกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเกิดจากไฮโดรคาร์บอนค่ะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีการค้นพบอีกว่าน้ำตกแห่งนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมีปริมาณของอีเทนแล้วก็โพรเพนมากกว่าก๊าซธรรมชาติอื่นๆนะคะประมาณร้อยละ สามสิบห้า แล้วก็มีการปล่อยแก๊สมีเทนเนี่ยมากถึง หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันเลยทีเดียวนะคะโหเยอะเหมือนกันนะคะแต่ถามว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยพอจะหาคำตอบที่แน่ชัดได้ไหมว่าก๊าซธรรมชาติเหล่านี้มาจากไหนต้องบอกว่าไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะคะจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าน้ำตกแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเกือบที่จะไม่ได้เป็นน้ำตกเปลวไฟนิรันดร์ที่เห็นนี้แล้วนะคะเพราะว่าเกือบจะถูกรื้อเพื่อไปสร้างเป็นสนามกอล์ฟค่ะคุณผู้ชมโชคดีนะคะที่มีการคัดค้านการสร้างสนามกอล์ฟซะก่อนนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำตกเปลวเพลิงนิรันดร์เนี่ยก็จะไม่ได้ให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ให้ลูกหลานหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆได้เห็นแบบนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นโชคดีจริงๆนะคะและบอกว่านี่คือความ Amazing ของน้ำตกที่ว่ากันว่าเป็นเอกลักษณ์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วค่ะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ